สวัสดีค่ะ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ma Let English หรือที่เรียกกันว่า MLE ช่องนี้สร้างมาเพื่อวัยรุ่นและวัยทำงานที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษแบบสนุกสนุกและเข้าใจง่ายค่ะ วันนี้เรามีคำศัพท์ที่น่าสนใจมาแนะนำนั่นก็คือคำว่า except ที่แปลว่า ยกเว้น และเราจะสอนให้คุณเข้าใจคำนี้ และคำศัพท์อื่นที่มีความหมายคล้ายกัน พร้อมตัวอย่างการพูดและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ห้ามพลาดนะคะ เตรียมสมุดจดไว้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยคำว่า except ที่หมายถึงยกเว้น ลองนึกภาพว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนได้รับอนุญาตให้ทำอะไรบางอย่าง แต่มีข้อยกเว้น เช่น Everyone can enter the party except John ซึ่งแปลว่า ทุกคนสามารถเข้างานปาร์ตี้ได้ ยกเว้นจอห์น เห็นไหมคะ มันง่ายมากเลย และยังมีคำอื่นที่ความหมายคล้ายกัน เช่น exclude ที่หมายถึงแยกออก หรือ exempt ที่หมายถึง ยกเว้นจากข้อบังคับ เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าคำศัพท์เหล่านี้ต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาคำตอบค่ะ omit นั้นหมายถึง ละเว้น เช่น She omitted the details in her report. ส่วน withhold หมายถึง เก็บไว้หรือไม่เปิดเผย เช่น He withhold the information from his colleagues. ตัวอย่างเหล่านี้ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าคำเหล่านี้มีความใกล้เคียงกัน แต่ใช้ในบริบทที่ต่างกันค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมจากตัวอย่างประโยคกันค่ะ Everyone has submitted their homework except me. ซึ่งแปลว่า ทุกคนส่งการบ้านแล้ว ยกเว้นฉัน หรือ The museum is open every day except Monday.